โอ้โห feel ดีมาก
งานนี้คนที่เรารักมาจากเราไป
โอ้โห
ความตายพาเธอไปไหนใครเราจะรู้ เธอ จะเหงาแคว้น จะเศร้าสัก ผู้คนมาก
มายความตาย
นี่เลือกเอาเธอ
ยังเลือกเอาเธอ ไปยัง
โอ้โห สุดยอด มากฝีมือนะเนี่ยทั้งดีดทั้งเป่าแล้วทั้งด้วย
มาก เฮ้ย
รอบด้านรอบด้าน
ลาดาลาดาลาดา
สุดยอดมาก
ธรรมดาครับธรรมดาครับวันนี้มาโฟกซ่องครับธรรมดาครับธรรมดาครับ
ไม่เก่งมากๆเลยบรรยากาศเป็นไง
ดีมากเลยพี่และที่สำคัญนะยิ่งได้ไวๆเหนียวนุ่มไม่อืดด้วยฟินสุดๆ
ไอ้เก่ง
จะเพ่งจะเพ่ง
เฮ้ยเอาแบบบรรยากาศแบบนี้นะของอร่อยอร่อยแบบนี้นะจัดเพลงมันๆหน่อยได้ปะ
ได้เลย <coughs> อายก็อยากสิเมาแต่เจ้าอายก็บ่ลืม
เฮ้ย
อายก็เลยต้องดื่มดื่มดื่มเพื่อลืมเจ้า
เฮ้ยจ้า
ย้อนว่าเจ้าบ่หา รักก็เลยต้องเศร้า มือนี้อายสิเมาเมาเมาผู้เดียว
ไอ้นี่ร้องเพลงตัวเองใช่ไหม
แม่นล่ะครับ
เฮ้ยเห็นโปรโมทอยู่ชื่อเพลงอะไรครับ
อยากสิเมา
เข้าไปกดด้วยนะครับ
นี
กด่ลาวโดดด้วยนะฮะ
ห้า
ดาวน์โหลด
ดาวโหลดดาวน์โหลด
กดดาวน์โหลดด้วย
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด ครับ
ชื่อเพลงว่า
อยากสิเมา
เอ้ยเป็นไงยอดวิวตอนนี้เป็นไงพอปล่อยออกมาแล้วเป็นไง
โถพี่เพลงเพิ่งปล่อยใหม่ก็ธรรมดาตอนนี้ยอดวิวก็กระท่อนกระแท่นอยู่นี่แหละพี่
ยังวัดไม่ได้หรอก
พี่ดูอีกสักเดือนหนึ่งสิ
เฮ้ย
โอ้ย top 1 YouTube
พี่จะผมจะกินไปเอง
พี่หรือผมจะชินไปเองอันนี้
ทั้งคู่ไงทั้งคู่ชินไปเองไง
อีกพี่ดูเพลงเพิ่งปล่อยไปใหม่
อะไร
อ่ะฮะ
ตอนแรกๆก็กระท่อนกระแท่นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
พี่รออีกสักเดือนหนึ่งสิ
โอ้โห top 1 YouTube
ผมจะชินไปเอง
<laughs> วิมีเล่นสองรอบด้วยเป็นไง นี่แต่พี่ลองฟังแล้วเพลงดีมากนะ
ครับผม
ท่อนฮุกก็ฟังแล้วรู้สึกว่าติดหูมากๆร้องไงวะ
ผมนี่ร้องได้ อายสิอยากสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียว
เมื่อขึ้นสายเดียวไปละเสียวสะดา นั่นมันอีกกองล่างอีกกองล่าง
โอ้เอ้ย
ไปฟังไปจับมารวมกันได้ยังไง
เพลงอยากสิเมา
อยากสิเมา
ใช่
แต่พี่ฟังแล้วนะมันเป็นคำว่าเมาไงมันโดนปิดกั้นได้ไง
มัน
แบบว่าไปเชื้อเชิญว่าให้มาเมากันไง
ปิดกั้น
มันปิดกั้นทำให้ยอดวิวไม่ขึ้นทำให้เพลงไม่ดัง
มีคำว่าเมา
มันมีคำว่าเมาเพลงอะไรไม่ดัง
แต่เพลงพี่แมงกะพรุนไฟก็ไม่มีคำว่าเมาไม่เห็นมันดังเลยพี่ ก็เห็นไม่มียอดวิวเลยไม่มีใครรู้จักเลยพี่ ไม่มีคำว่าเมาเลย
น้องเช็คบิลเลย
อยู่นี่ก่อนสิ
โอ้ย
อาหารอร่อยเพลงฟังเพราะ
ไม่น่าจะเกี่ยวที่เพลงแล้ว
เกี่ยวที่ไหน
ใครอะ
เกี่ยวที่เราสองคนแล้วล่ะ เก่งกับเพลงมันๆดีกว่า
เพลงมันยกลอง
เฮ้ยอันนี้เลย
สักทองแดงไทยสาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนลายใจ มันน้อยใจน้อยใจ
ทำ
ใครล่ะ
อะไร เพลงมันๆไม่ใช่เพลงมันยกล่องแบบนี้
ไม่ใช่มุกนี้เหรอครับ
ไม่ใช่มุกนี้
อ๋อผมติดเล่นมุกมาครับ
นี่ตั้งแต่แมงกะพรุนไฟแล้ว
เฮ้ยใจเย็น เอางี้ก่อนพี่
อะไร
เอาเพลงหวานๆเหมาะกับหน้าผมหน่อย
หวานหวาน มัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากมาเร็วเกินไป
โอ้โห
บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดที่คำหนึ่ง
ถึงไหน
บัวลอย อะไรล่ะครับ
มันหวานยังไงอะ
เอ้าแล้วบัวลอยรสชาติยังไง
หวาน
นั่นสิครับแล้วผมผิดตรงไหนผมผิดตรงไหน
ดูที่รอบหน้าจะกินบัวลอยไอ้ไข่หวานใช่ไหม
ผมผิดตรงไหน
ผิดตรงไหนผิดตรงไหนผิดตรงไหนก็ไม่รู้ ช้าไปสองจังหวะเอง
นี่นึกอยู่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
นึกอยู่เหมือนกันแต่ว่าลืมอะไรอ้อลืมร้องเพลงไว้เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แสดงว่าพูดอะไรที่เข้าเพลงได้หมดใช่ไหม
เข้าเพลงได้หมดเลย
เอาเพลงแบบว่าเฮ้ย อร่อยเส้นเหนียวนุ่มไม่อืด มีไหมมีเพลง
มี
อะไร
ไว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 เลย
โอ้ยมาแล้ว
ไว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 เลย
เฮ้ย
เฮ้ยไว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 เลย
เหนียวนุ่มเหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
ไวไวไวเลย
ไม่อืดไม่อืด
ไวไวเลย
เหนียวนุ่มเหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
ไวไวไวเลย
ไม่อืดไม่อืดไม่อืด
ไวไวไวเลย
นุ่มเหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม
ไวไวไวเลย
ไม่อืดไม่อืด
ไวเลยไวไวเลย
โอ้ยโอ้
ไปเลยไปเลย
เหนียวเหนียว หมดเวลาพี่ขอต่อครึ่งชั่วโมงฮะ
ไม่ใช่ลำวงครับ
ดูสิ
คุณคันแลน คุณคันแลน long time no see นะคะ
ตัวจริงเหรอตัวจริงเหรอ
พี่จิ๊บฮะไอ้ long time no see เขาพูดว่าไง
อ๋อเขาบอกว่าลองทำโรตี
ได้ ใช่
ไม่ใช่ long time no see ก็คือ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
นี่แน่แก พูดธรรมดาก็ได้ไหมไปเลย ฉันก็คิดถึงลุงคันแลนเหมือนกันนะคะ
เรียกลุงเลยเหรอครับ วันนี้ถ้าผมไม่ติดอยากกินไวๆนี่ผมคืนเครื่องกลับแล้วนะครับ
จะรีบไปไหนล่ะครับ
อย่าโกรธไปเลยนะคะ เดี๋ยวจัดไวๆให้แบบฉ่ำๆเลยค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
เชิญนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ ไวๆปรุงสำเร็จแบบชามอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยนค่ะ
โอ้ดีจังเลยครับ เอ๊ะนี่ผมบอกตรงๆผมหิวมากเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
หอมนี่ผมหอมอะไรเนี่ยฮะ โอ้ นี่หอมมากเลยนี่พวกเขากินอะไรกันครับสองคนนี้ผมอยากได้แบบพวกเขาเนี่ยครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจัดให้นะคะคุณคันแลน
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ไวไวปรุงสำเร็จของเรานะคะเขายังคงเอกลักษณ์ของไวไวปรุงสำเร็จหอมมันเจียวพร้อมรสชาติกลมกล่อมอีกด้วยนะคะ
โอ้ยและที่สำคัญนะคะมีเนื้อไก่ไข่แล้วก็ผักอบแห้งนะคะทั้งยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพด้วยค่ะ
และยังไม่หมดกับเพียงเท่านี้นะคะ
มีอะไรอีกครับ
ไวไวสำเร็จแบบชามนะคะเหมาะสำหรับคนที่เน้นสะดวกง่ายรวดเร็วแล้วก็เพียงแค่เติมน้ำร้อนนะคะแค่นี้ก็อิ่มท้องแล้วค่ะ
โอ้ผมบอกได้เลยว่ามันเยี่ยมมากเลยนะครับนี่บอกตรงๆนะครับผมกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับโอ้เดี๋ยวนี้เขามีแบบเป็นถ้วยด้วยเหรอเนี่ยโอ้สุดยอดกินง่ายสะดวกมากเลยงั้นเอามา5 โหลเลยครับเดี๋ยวผมเอาไปให้ออฟฟิศที่พนักงาน
ได้เลยครับ
ไม่คุณพนักงานออฟฟิศคุณรับผมหน่อยครับ
ช่วง ร้านมหาสนุก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาในนี้เอาในนี้นี่
มา จับตั้งอุณหภูมิปรับเวลา
สุดยอด
รออีกแป๊บเดียวได้กิน
ใช่
อ้าวสุกพอดีเลยฮะ หอมมาก
โอ้โหระวังนะร้อนๆเลย ว้าวน่ากินหอมมาก
หอมมากครับโอ้โห
หม้อทอดนี่มันดีจริงๆนะ
ของดีนะเนี่ย
โอ้โหหอมอะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สมัยเติมความสุขทุกครอบครัวยินดีต้อนรับครับวันนี้มีอะไรให้ผมรับใช้ดีครับ
หอมมาแต่ไกลเลยครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
นี่ไงคะ
พวกผมกำลังทอดเฟรนช์ฟรายด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันสมายอยู่ครับ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
หม้อนี้แหละครับโอ้โหหม้อแบบนี้สามารถทอดเฟรนช์ฟรายได้ด้วยและหม้อนี้ดียังไงครับ
หม้อทอดไร้น้ำมันสมายนะครับผมดีต่อสุขภาพเพราะไม่ใช้น้ำมันในการทอดแถมทำอาหารได้รวดเร็วด้วยนะครับ
ครับแล้วทอดเสร็จแล้วกินเฟรนช์ฟรายแล้วหล่อแบบนี้เลยป่ะครับเนี่ย
โอ้โห
นี่ดีเลยนะช่วงนี้หมอให้ผมดูแลสุขภาพด้วยเดี๋ยวจัดไปเซอร์ไพรส์เมียสักหนึ่งหม้อครับ
ตอบโจทย์มากเลยคุณพี่
แล้วหม้อที่ทำอะไรได้บ้างครับ
นี่จะบอกว่านี่รุ่นนี้นะคะ 3 in 1 ไม่ว่าจะเป็นทอดอบย่างทำได้หมดเลยค่ะ
ว้าวสุดยอดเลยครับจัดเลยครับหนึ่งอันฮะ
ได้แหละคุณพี่แม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สบายอยู่แล้วค่ะ
เอ้ยขอบคุณครับ
ค่ะ
ร้อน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 จังเลย
เฮ้ยเก่งกัด
มันร้อนขนาดนี้ นี่สงสัยปีนี้นะเสี่ยงทายเนี่ยสงสัยพระโคเขากินหม้อไฟเข้าไปแน่เลย
โอ้โห นี่ก็พูดเกินไปเฮ้ยอากาศร้อนพระโคกินหม้อไฟเหรอ
เฮ้ย ก็นั่นน่ะสิ
อรัตโพพระโคกินกิมจิอ่ะ
ก็พระโคเลียไง
อ๋อพระโคเลีย
ใช่
อะไรพระโคเซ็กซี่อ่ะ
ก็พระโคโยตี้
แล้วพระโคไปนู่นมานี่
ก็พระโคจร
เอ้ยพระโคเป็นนักสืบ
ก็พระโคนัน
เอ้ยแล้วพระโคไม่ใส่แมส
ก็พระโควิด
นะ
โมเฮงถึงไม่มาผมมาแทนนี่ไง
เฮ้ยไม่ต้องพูด
พี่พูดก็พูดนะพี่นะแต่โควิดเนี่ยไม่แพงนะพี่
ไม่แพงยังไงวะ
เอ้าพี่ไม่เคยได้ยินเหรอก็โควิดระบาดไง
โอ้โหไปเลยไปเลยเก่งนี่ไอแล้วเนี่ย
พี่ไม่อยากได้สัก10 บาทเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปตรวจเลยไปตรวจเลยโอ้โหไปไออย่างนี้ไม่ดีนะเว้ย
สัก 10 บาทนะ
ไปรักษาเลย
ความตายพาเธอไปไหนให้เราจะรู้ เธอจะเหงาแคว้น จะเศร้าสัก เพลงอยากสิเมา
ยังไง อยากสิเมาแต่พี่ฟังแล้วนะมันเป็นคำว่าเมาไง
ใช่ ฮะ
มันโดนปิดกั้นได้ไง
เหรอ
มันแบบว่าไปเชื้อเชิญว่าให้มาเมากันไง
ปิดกั้น
มันปิดกั้นทำให้ยอดวิวไม่ขึ้นทำให้เพลงไม่ดัง
มีคำว่าเมา
มันมีคำว่าเมาเพลงอะไรไม่ดัง
แต่เพลงพี่แมงกะพรุนไฟก็ไม่มีคำว่าเมาไม่เห็นมันดังเลยพี่ ก็เห็นไม่มียอดวิวเลย
บอกตรงๆนะครับผมกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับโอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีแบบเป็นถ้วยด้วยเหรอเนี่ยโอ้สุดยอดกินง่ายสะดวกมากเลยงั้นเอามา5 โหลเลยครับเดี๋ยวผมเอาไปให้ออฟฟิศที่พนักงาน
ได้เลยค่ะ
ไม่คุณพนักงานออฟฟิศคุณรับผมหน่อยครับ
ไม่เป็นไรค่ะพอดีดู YouTube บ่อยคุณคันเลนจะพูดซ้ายหน้าหลังผิดอยู่แล้วเข้าใจค่ะว่าแต่คุณคันเลนนี่ใจดีเหมือนเดิมเลยนะคะ
โอ้มันเป็นที่หน้าผมอยู่แล้ว
อ่ะหน้าที่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณคุณคัลแลน มากเลยนะคะ
ไม่ใช่ปัญหามันไม่มีปัญหา
ขอโทษนะครับ ขอบคุณอะไรกันล่ะครับ
พี่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเหรอคะ
นี่
เจ็บจี๊ดเลยนะ
เบาได้เบานั่นลูกค้านะยิ่งมาหนี
เขาหมายความว่าไม่ต้อง
คุณคันแลนรู้จักครับ
คือ
เอาคุณพี่ก็เพราะว่าพวกเราเนี่ยได้เป็นพนักงานไวๆแล้วก็เจริญในหน้าที่การงานขนาดเนี้ยก็เพราะว่าคุณคัลแลนผู้นี้ล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณคัลแลนนะคะ เขาเป็นเจ้าของบริษัทจัดหางานค่ะ
โอ้ยโอ้ยฝากเนื้อฝากตัวนะครับพี่คันแลน
คันแลนคันแลน
คันแลนคันแลนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัว
มีอะไรเรียกใช้อะไรพี่
ไม่ใช่ปัญหา
เอ้าทำไมพี่คันแลนรู้จักอันนี้เหรอ
พี่ดูช่องแซ่บมหาศาลเหรอครับ
ไม่รู้จัก
อ้าวแล้วทำไมแอะแอะแอะได้ด้วยอ่ะ
เกาหลีเขาก็พูดกัน
โอ้ฝากเนื้อฝากตัวเลยให้พวกเรา
ฝากเนี่ยฝากตัวให้ได้ครับคุณคันเบ็ดครับ
เกาหลีเหมือนกัน
คล้ายๆคล้ายๆกัน
เขาชื่อคันแลนค่ะนี่ขอขัดจังหวะนิดนึงนะคะพอดีว่าเรามีการแบบบริการการเต้นโชว์เพราะว่าให้กับคุณลูกค้าที่มีอุปการะคุณของเราอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ผมขออนุญาตนั่งดู
ได้ค่ะเดี๋ยวดูจัดการได้นะคะ
นี่เลยค่ะ
เมื่อกี้ผมไปดูคันแลนแต่งตัวเขาดูดีมากเลย
ทรงผม
ผมแต่งตัวแบบเขาทำไมผมดูไม่ได้เลย
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ได้อยู่
แสกกลางนี่ใช่เลย
คันแลน
เนี่ยเหมือนบางระจันอะ
นี่อย่ามาว่าคุณคันแลนนะคะ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าครับเท่มากครับคุณคันแลน
ผมเห็นเขาชอบใส่เสื้อยืดสีขาวผมขอถอดได้ไหมครับ
เป็นมัดเลยเป็นมัดเลย
กล้ามใช่ไหมครับ
เส้นเลือดขอดอ่ะ
ถอดขึ้นที่ขา
เห็นมันตุงๆอยู่ที่เส้นแขน
โอ้ยเอาเป็นว่าดูการโชว์เต้นจากน้องเหมยหลินดีกว่านะคะ
เลยครับ
เมลเซก
ไม่มีไปซุ่มซ้อมด้วยเหรอเนี่ย
그럼 제가 선배 맘에 탕탕 후루후루 탕탕탕 후루루루루 탕탕 후루후루 내 맘이 단짠단짠 탕탕 후루후루 탕탕탕 후루루루루 탕탕 후루후루 탕탕탕탕 후루루루루
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，还有喵喵喵喵喵，我的心咚咚咚跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要穿你的外套，闻你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡觉，每天都贪恋着你的好。
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาพวกคุณเป็นพนักงานสองคนที่ไม่หยุดการพัฒนาตัวเอง อนาคตดีอนาคตไปไกล
ขอบคุณค่ะ
คุณคันแรกครับพวกผมสามคนก็เต้นได้นะครับ
คุณโชว์อะไรได้ครับ
เต้นขอบคุณคุณคันแรกหน่อย
ได้เลยครับเราเอาเวอร์ชันเราเลย
3 4อ้าว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบล่ะครับ
มันเร็วไปครับ
มันเร็วไปแหละครับ
เร็วหรือเร็วคะ
มันเร็วไปครับ ผมว่ามันช้าๆ slow slow แบบเนิบเนิบนวลเนียนนวลเนียน
ได้ครับเดี๋ยวพวกผมจะทำการรีให้คุณกันเล่น
Replay
Replay โอเคฮะ slow slow
มา
One two three four ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ดีมากครับดีมากครับโดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ยลากมาไกลมากเลย ผมชอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดีครับดีครับใช้ได้ครับใช้ได้ครับ คุณมีความสามารถมากเลย
ครับผม
อนาคตไปไกล
อุ้ยไปไกลเจริญก้าวหน้า
ครับ
สุดยอดเลยครับ เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
เอานั่งก่อนนั่งก่อนเราจะได้งานแล้วจะได้งาน
มีโชว์อะไรอีกไหมเนี่ย
ครับแล้วใบวายผมจะได้กินตอนไหน
อ้าว อุ้ยได้ค่ะคุณคันเล่นเดี๋ยวผมจัดให้นะคะ
เอานั่งก่อน
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ดูการเต้นของพวกคุณแล้ว
ครับ
บอกตรงๆผอม
ฮะ
ผอม
อะไรครับ
ผอมครับ
ไง
อ๋อมันไม่กินอะไรเลย
มันอาจจะอิ่มก็ได้ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวคุณดูเด็กปั้นของผมดีกว่าครับ
เฮ้ย
เด็กปั้นของผมกลุ่มนี้ผมกำลังจะส่งไปเดลิเวอรี่ที่เกาหลี
เดบิวต์หรือเปล่าครับ
จ้าจ้า debut debut debut
ผมก็ไม่รู้จริง
ๆไปที่เกาหลีเดือนหน้าครับครับผมหนูหนู
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมากๆค่ะ
สวัสดีมากๆกว่าคนข้างๆค่ะ
สวัสดีเยอะมากกว่าคนเมื่อกี้ค่ะ
สวัสดีเยอะแบบมากที่สุดกว่าไอ้คนนี้ค่ะ
สวัสดีด้วย
เฮ้ย มากันสองคนยังไงคะนี่สองคนเนี่ยก็ไปเงาะเน่าอยู่เนี่ย แนะนำตัวเลย
แนะนำตัว
แนะนำตัวเลย
ก็ทีละคนครับ
ค่ะ ไปเลยไปเลย
แนะนำตัวทีละคนเลยใช่ไหมคะ
จ้า
สวัสดีค่ะน้ำนี่ค่ะ
อันนี้เต้นดีครับ
แนะนำชื่อแล้วก็มีท่าประจำตัว
ท่า signature ค่ะ
ต่อไป
สวัสดีค่ะ วีวีค่ะ เงินก็ว่ามีแต่ก็เส้นตกเล่งมากินเหล้าแล้วก็เต้น เมาแล้วก็เต้น เมื่อยแล้วก็เต้น เต้นไปเต้นมาก็จะคนเสียเส้น เส้นเสียใครไป
นี่เป็นไงคะ
หน้าเหมือนองคุลิมาน
พจมานค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะอุ้ยตายเลยพี่แก
แกเข้าไปสิ
อ๋อฮะ
แกเข้าไปสิ
ตาลอยค่ะ ตาลอยค่ะ โทษที ตาลอย
เริ่มดึกไงเริ่มดึก
ไม่ลอยได้ไงอ่ะ
จ้า
นั่งกับสองคนตรงนั้นตั้งนาน
เดี๋ยวแนะนำตัวแล้วก็มีท่าประจำตัวค่ะ ดิฉัน ตั้มมี่ค่ะ โอ้นิ่มน้องทองพันช่างอยากขอสั่งพักผ่อนบัวใจวันนี้นะน้องพี่ขอลาน้องวันใจไม้ทองผมพาตรายโอ้
อีก3 ปีบวชลูกก็เล็กโคกมาตุม
จองไว้เลยจองไว้เลย
นั่นนะมาค่ะ
ลูกตั้มหน้า
ครับ
จองไว้เลยนะ อ่ะคนต่อไปฮะอยากรู้คนต่อไป
เขาเป็นใครนะมาส่งมาแทรกอะไรนั่งอยู่เฉยๆค่ะ
ลูกค้า
ตาดิฉันบ้างดีกว่าค่ะ
นี่ค่ะ
ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อดัมมี่ค่ะ
เป็นไงแค่ชื่อก็ฮาแล้วค่ะ
ปล่อยให้เขาช็อตเขาเอง
เอาเป็นเพลงประจำตัวเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวอึ๊บก่อนอึ๊บฮึบแล้ว
อันนี้ของข่อยได้เนี่ย
เฮ้ยตัวมักกะลีผล
อามค่ะ
ผมมีฟองด้วย
ก็เขาก็อำอ่ะเนี่ยลักษณะคุณเป็นแบบมักกะลีผลที่หลุดจากขั้วแล้วด้วย
ไหนโพสเลยค่ะโพส
คุณอึ๊บไว้อึ๊บเวลาคุณเล่นคุณ
เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่นิตยสาร1 2 3
มันไส้ทำไมปากดีนักอย่างน้อยจำใส่กะลาหัวไว้ด้วยนะฮะว่าฉันน่ะมาคนแรกแกเนี่ยถือว่าเป็นเมียเช่า
โอ้ยเสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าเคยเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วในเฮานี่มีสตังเขาสิว่าอีหยังก็พากันเว้าใส่
ไม่ใช่เสด็จพี่ดูดีๆเสด็จพี่สั่งไก่ KFC มาเหรอ
เฮ้ย
พัน
สวัสดีครับ
เดี๋ยว